แล้วครับท่านผู้ชมครับคราวนี้ก็มาถึงคู่ของแบงค์กับ TK นะครับตอนนี้นี่ TK ไปเล่นเป็นอาชีพปืนนะฮะแต่ส่วน แบงค์นี่เป็น Berserker ดาบใหญ่นั่นเองนะครับ อ่ะพร้อมยังพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม สำหรับคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามองมากนะครับเพราะว่า TK นี่ก็เป็นผู้เล่นอาชีพปืนที่เก่งมากๆนะครับส่วนแบงค์นี่ก็ มีชื่อเสียงโด่งดังในกิลไม่น้อยเลยนะครับ
อยู่ไหนกันเนี่ยห้องอะไรกัน
ห้อง36มาเลย ตอนนี้ TK ครับถึงกลาง
ไหน
ห้องแล้ว
หาไม่เจอ
แบงค์
ห้องชื่อกิวอ่ะเข้ามาเลย
ยังไม่ออกมานะครับยังทำเล่นตัวอยู่นะครับ
ตอนนั้นละสิมันอยู่ไหนอะ
นี่เป็นไง TK ยิงทักท้าย
โอ้โหสร้าง 50 ถึง 60 เลย
อ๋อแบงค์มาแล้วแบงค์มาแล้วอุ้ยนิดเดียว TK ยิงตอด ไม่ถึงไม่ถึง
เวลไม่ตรงฮะ เหมือนพี่ไม่สร้างให้ตั้งแต่เวล 20อ่ะ
แบงค์ stun ได้ครับ TK พุ่งออกมาแต่ว่ายังโดนอยู่ อ้าว TK พุ่งออกมาแล้วแบงค์พยายาม
พี่เดี๋ยวผมไปกินข้าวแป๊บนะ พี่โด
ได้อย่าเกิน2 ทุ่มแล้วกัน
แล้วพี่กายเขาจะมาเหรอ
ตอนนี้ TK นะครับเลือดเหลือพอๆกับแบงค์เลยนะครับตอนนี้
ถ้ากายไม่มาเจมก็ชนะเลยแล้วก็มาแข่งเอาให้รู้ผลโซนหนึ่งเลย
โอเค
TK ไปแล้ว TK ยิงต่อไปนิดนึงแบงค์ดูลาดราวอยู่ดูท่าทางอยู่อ้าวแบงค์มาแล้วแบงค์ได้แล้วครับแบงค์ได้ combo แล้วTK dash นี้ โอ้โหแบงค์วิ่งเข้ามาโดนเต็มหน้าเลย อ้าว TK โดนเหมือนกัน แหมสูสีมากครับ
ดูแล้วมันเพลินตาจริงๆ ไม้ตายทีเคเลยเนี่ยกระโดดแล้วหันไปยิงลูกสโลว์
ยังสูสีอยู่นะครับ เลือดพอๆกันเลยอ้าว TK ยิงเข้าให้โอ้โหแบงค์ อ้าว TK โดนแล้วโดนแล้วฟาดแบงค์ฟาดได้ทีฟาดนะครับ TK counter attack โอ้โหแบงค์ตอนนี้แบงค์เลือดแบงค์เหลือน้อยมากครับ TK หนีออกห่างนะครับเพื่อใส่กระสุนปืนนะครับแต่ก็ยิงตอดไกลๆอยู่นะครับ รอบนี้นี่แบงค์ต้องแก้เกมนะครับเพราะตอนนี้เลือดเหลือ ครึ่งนึงของ ทีเค เลยนะครับ แบงค์บุกเข้ามา ทีเค counter attack แบงค์ counter attack สวนกลับนะฮะ แบงค์ควง ยังไง เอาเป็นไงครับ เกมจะพลิกไหมพลิกไหมพลิกเรียบร้อยครับโอ้ยแบงค์เลือดเหลือ 258
อุ้ย 258
แม่ <laughs> นิดเดียว ทีเค บอกโอ้ยเสียดายจริงๆนะครับ นี่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับ PvP C9 นะครับ ถ้าคุณพลาดคุณตายนะครับ หลบสวยครับโอ้ยแบงค์รับเต็มๆครับ อาชีพปืนนี่คือถ้าเกิดได้ stun หนึ่งทีนี่คือลอยลำนะครับ เพราะว่า skill ปืนค่อนข้างจะแรงนะ
ซึ่งต่างจาก Berserker นะ Berserker มันต้อง combo
แต่ว่า ของ Berserker เนี่ย combo ก็ยังแรงกว่าสายอาชีพ Hunter นะ
มันแรงกว่าแล้วมันถ้าขอเข้าทีเดียวอ่ะ ขอเข้าถึงตัวทีเดียวพอ
ตอนนี้เลือดเหลือพอๆกันเลยครับ ทีเคทำ damage ได้นิดหน่อยจากการบุกเข้าครั้งเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เลือดแบงค์เหลือเยอะกว่า ทีเคนะครับ อ้าวเป็นไงครับ ยังไง ทีเคก็พยายามจะเจาะนะครับ แบงค์ก็ถ้าเผลอแบงค์นิดนึงนี่อ้าวนี่มันโดนเลยครับ
ดาบแบงค์เนี่ยมันแข็งเหลือเกิน
อ้าวเลือดเหลือเท่ากันแล้วตอนนี้ <laughs> ยังไง อุ้ยแบงค์พลาด
แบงค์บุกแหลกครับจังหวะนี้แบงค์ได้แล้วแบงค์ได้อีกแล้ว
เอาแบงค์ ยังไงเอาเรียบร้อยครับ 2-0 ครับ
เอามาดู TK ในวินนี้ครับว่าเขาจะแก้เกมยังไง
ใครส่ง message อะไรมา เอาละครับสำหรับผู้เล่นนะครับ เรา ซื่อสัตย์นะครับ ประดับไม่ใส่นะครับผม
รู้ทีหลังนี่จับแพ้เลยนะ เราก็ได้แค่ดูข้างนอกอะไม่รู้ในเกมเมื่อแอบใส่กันหรือเปล่า
ครับ อันนี้คือต้องแบบสัตย์ซื่อละนะ
ซื่อสัตย์จริงๆครับจังหวะนี้ ถ้าในเกมเนี่ยไปใส่ดาบน้ำเงินอาวุธน้ำเงินบวกกันนี่ไม่รู้นะเลือดหายเยอะๆนี่รู้เลย
นี่ เห็นไหมครับเมื่อกี้นะครับ คือแบงค์เนี่ยพยายามทำ damage ได้เยอะมากครับ แต่ว่า TK ยิงได้ครั้งหนึ่งนี่คือแบบเท่ากันเลย ถึงได้บอกนะครับว่าถ้าเกิดปืนเนี่ยถ้า stun ได้หนึ่งครั้งในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ลอยลำอย่างมากเลยนะครับ โอ้โหครับ รอบนี้ TK จะได้หรือเปล่าครับ จะตีไข่แตกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้แบงค์นำแล้ว 2-0
ปลาขู่ด้วยปลาขู่ โอ้ทีเคแก้เกมดีว่ะไม่เข้าไม่เข้ายืนยิงข้างนอก
อ้าวเรียบร้อยครับ
เอาแล้วครับทีเคแก้เกมได้
ตอนนี้แต้มอยู่ 2-1 นะครับ ทีเคได้1นะครับแบงค์ได้2ตอนนี้แบงค์ต้องการแค่1เกมเท่านั้นนะครับก็จะเป็นผู้ชนะไปทันที
ดูด้วยมึงควงดาบเล่นด้วย
ตอนนี้คือทั้งสองคนเนี่ยฝีมือก็สูสีนะครับแต่วัดกันที่ว่าใครพลาดก่อนกันเท่านั้นเอง นี่ครับเป็นไงครับ แบงค์ได้ combo แล้ว โดน counter attack ฟาดโอ้โห 1,600โอ้โห ทีเคยิงใหญ่เลยครับ ยังไง ยิงแบงค์กันไว้ได้ครับ ลบ นี่ อ้าวโอ้ควงลูกนี้ทั่วท่านี้ รถ
จะยาวไหมเนี่ย ยาวดูท่าแล้วยาว ดูแบงค์เราทำเลย
โอ้โหครับดูครับรอบนี้รู้สึกเหมือนแบงค์จะ
เฮ้ยทีเคดิ้นอยู่ทีเคดิ้นได้อยู่
มีความหวังแล้ว
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ
ยังไงครับยังไงทีเคเอาทีเคยิงได้แล้ว
แบงค์ พลาดแบงค์พลาดยังไง
เอา
อ้าวแบงค์
เรียบร้อยสอง
พลาดเฉย
สองเท่า
เอาละครับสูสีแล้วจังหวะนี้
คือเดี๋ยว เมื่อกี้รอบเมื่อกี้นี่เหมือนจะไม่ได้แล้วยังไงเมื่อกี้ทีเคใส่อะไรครับไปครับโอ้โหแบงค์หงายเงือบเลยนะครับ
ยิงไอ้นี่ไงท่า shadow shot อะไร
โอ้โห
ที่มันเป็น ulti ของปืนขั้นแรกครับ
เมื่อกี้
เกมพลิกเลยโดนไปตุ้มเห็นเลย1,800
ตอนนี้แบงค์ครับแบงค์ประมาทไม่ได้แล้วครับแบงค์นำมา 2-0 ตอนนี้2เท่าแล้ว โอ้โห
จอเกาะจอเกาะครับ จอเกาะครับคุณชาคิด โอ้โหแข็งครับคุณชาคิด
อ้าวแบงค์มีเวลา อ้าวไม่ใช่ทีเคมีเวลาเมื่อกี้
โอ้โหเมื่อกี้เห็น damage ขึ้นไหม
อ้าวโอ้โห
อุ้ยโอ้โหสอยยาว
ชนะ perfect หรือเปล่า